สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ไปหาลูกหรือไปงานต่อไปนอนกับลูกครับไปขอนแก่น สอเราก็เราก็โทรหาทุกมือหลวงลุงก็เมื่อวานนี้ อรดีก็ไปไปกราบหลวงลุงนะครับหลวงลุงก็บอกว่าให้ความรักเขาเยอะๆเด็กทั้งสองเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็น สิเป็นไปตามที่เขาคิดไว้โอ้ยหลานไส้แม่คือขยันแท้วะ ปิดเทอมจากเดือนลูกหัวแดง
สองเดือนครับ
สองเดือนอยู่ชั้นไหนแล้วนี่
มสองครับ
มสองเรียนเก่งไหมหรือปึก
ฝึกครับ
ได้เกรดไหน
เขายังเขายังไม่ประกาศเลย
ยังไม่ประกาศ เรียนอยู่มสองสิจบคิดว่าจะจบมไหน
บ่ฮู้ครับ
มหู หลานไส้ลูกเป็ดหน่อยอยู่พิษณุโลก ทำงานได้ค่าแรงวันละเท่าไหร่นี่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเอาทำไมให้น้อยแท้คือให้น้อยแท้เอาลุงเอาให้ค่าขนม ลุงเอาให้เงินค่าตัวเงินค่าแรงเก็บไว้ เอาเงินที่ลุงให้ซื้อกินเด้อประหยัดนะครับ หนูต้องประหยัดเอาให้ห้าร้อยเลยมาทำงานปิดเทอม อย่าใส่มือเด้อลูก ใส่มือละยี่สิบบาทกับพ่อ <laughs> ขอบคุณไปนี่ ขอบคุณไป
ขอบคุณนะทำไง
ขอบคุณครับ <laughs> ลูกหมาเอ้ย แม่นอยู่มีแต่ผู้เป็นตะเต้น ลูกหลานนี่แหละอีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจแม่นว่าผมบ่ได้รวยหลายหรือบ่ได้เป็น นักธุรกิจใหญ่โต แต่ ผมก็มีความภูมิใจว่าสามารถแบบสร้างอาชีพให้คนได้จำนวนหลายแล้วก็ลูกหลานญาติพี่น้องผู้ใด บ่มีคำว่าตกงานเลยนอกจากคนขี้ขลาด ลูกหลานญาติพี่น้องก็มีการมีงานเฮ็ดเหมือน นอกจากคนขี้ขลาด ครับผมเดินทางเยี่ยมเลยครับบอสครับผมเอานามสกุลปัฏฐามณีวันปัฏฐา ต้องเป็นญาติกันนี่นี่จังสิปัฏฐาใจสวยนามสกุลปัฏฐาเลยครับ สวยปัฏฐาสำรวยปัฏฐาแม่แตนสำรวยปัฏฐาครับ เขามาเลือกบอลนายเข้ามาหอนแต่จากโมงหมู่บ้านนี่ ทุ่มหนึ่งบ่ แสดงว่ามาไอ้ก็ตื่นเลยตัวสั่นไอ้ลงรถทุ่มครึ่ง หลวงลุงบอกให้ให้ให้ความรักเขาเยอะๆเอาความรักมอบให้ เขาไม่ได้เขาบคือเขาเอาความรักหล่อเลี้ยงเขา ลูกน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยหลวงลุงบอกเขาเขาจะเป็นตามแบบที่บอยและแอนอยากจะให้เป็น ว่าสัน เพิ่นกะโทรมาซุมื้อล่ะวิดีโอคอลเพิ่นย่านลูกแบบ คือก็อย่างน้อยก็ได้ยินเสียงอะเนาะอย่างน้อยก็ได้ยินเสียงแม่ สุดยอดผู้บริหารครับผม หลวงลุงบอกว่าเขาเป็นพลังบุญของยายสวย ดึงดูดมาเขาเขาเป็นคนดี เขาจะเป็นคนดีและมามาเกื้อหนุนเราเกื้อหนุนเนี่ยบ่แม่นว่าเกื้อหนุนเรื่องอื่นเนี่ยมัน ที่มัน มันบ่แม่นว่าเกื้อหนุนเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่อง อิหยังต่างๆเด้พี่น้องเกื้อหนุนหมายถึงว่ามาอยู่แล้วเนี่ยมันสิสร้างให้เกิดความสุขประมาณเนี้ยครับ น้องเพชรน้องพลอยน่ารักมากขอบคุณครับขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ รักสนับสนุนก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของทุกๆคนนะครับเลี้ยงช่วยกันก็ติดตามเส้นทางของเด็กแต่ละคน ใครจะไปยังไงอนาคต ลูกหลานบ้านตองหนึ่ง ลูกหลานบ้านตองหนึ่ง เดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ พี่โน้ตขอบคุณเด้อมื้อคืนนี่เฮ็ดข้าวผัดเฮ็ดของหวานเฮ็ด ผลไม้มาฝากขอบพระคุณครับพี่หนูดีด้วยขอบคุณนะครับ เห็นเขียนซื้อไว้บางที่พี่น้องครับ แม่แม่พี่ๆที่ เอาอาหารหรือขนมข้าวต้มของฝากมาฝากบางวันเนี่ยที่มันยุ่งแบบขอโทษอีหลีลืมข้าวบางเทื่อก็บ่ได้โพสต์ในสตอรี่ขอบคุณ นะครับแต่ก็เราก็กินนะฮะ ใครเอาอะไรมากินหมด ป้าจะไปเจอหลานวันที่ยี่สิบหกที่ระยองฉะนั้นพี่น้องกรุงเทพถ้าอยากเจอหลานนี่ไประยองด้วยครับวันนั้นอรดีแบนด์เต็มวงนะครับ ก็คือมีแดนซ์มีแดนเซอร์แล้วมีนักดนตรีด้วยพี่น้องก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดก็ได้ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก คือซื้อรอบเดียวได้ดูสองวัน ซื้อรอบเดียวได้ดูสองวัน ปักหมุดเนี่ยนะผู้ใดมีหมุดขายบัตร พี่ผู้ใดมีหมุดขายบัตรส่งส่งลิงก์มานะครับเดี๋ยวผมสิปักหมุด ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมครับน่าสิหนึ่งร้อยสี่สิบบาทได้ดูทั้งสองวันเลยคุ้ม อี พี สุดท้ายของปีแล้วครับ อี พี สุดท้ายของฤดูกาลนี้แล้ว ซื้อเหมาเหมาแล้วค่ะครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อลูกบอยขอบคุณครับ เหมาเหมาแล้วใครเหมาแล้วก็ไม่ต้องซื้ออีกนะครับก็คือรอชมได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เหมาก็ เดี๋ยวผมปักหมุดกันเด้อ พี่น้อง คือมีบางคนเป็นบ่ทันได้เข้า ค่าแจ้งวันละร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> มันจ้างลูกมันมายกของ เป็ดน้อย ตะกี้ผมเอาน้องมาเรียนสารคาม น้ำมันเครื่องปั่นไฟแล้วก็สำรองยอด อ๋อ ถ้าบ่ปักหมุดพี่น้องก็ซื้อบ่เป็นเด้แม่นบ่ ต้องปักหมุด ถ้าไม่ปักหมุดก็ มันก็เข้ายากอะเนาะ ถือโอกาสแบบปักหมุดเวลาไลฟ์สดคือรีบซื้อรีบเข้าเลยนะครับ ขึ้นบ่พี่น้องปักแล้ว กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทดูได้สองวันก็คือวันที่ยี่สิบห้าและวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบหกวงแอนอรดีไปเต็มวงนะครับแล้วก็มีใหม่พัชรีด้วยหาโอกาสได้ยากได้พี่น้องหนึ่งปีมีเทื่อเดียว เออฉะนั้นซื้อหลายๆนะครับแล้วก็ได้เบิ้งยี่สิบห้าพร้อมยี่สิบห้านี่สิเป็นตรีมแบบลำวง นะครับเห็นเพิ่นเฮ็ดโปรโมท กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท อี พี สุดท้ายของ ฤดูกาลนี้แล้วนะฮะ ขายซอยกันเด้อ ขายซอยกันเด้อครับ เหมาเหมาแล้วจ้าเดินทางต่อ แอนก็มีเพลงใหม่ใส่ชุดสาวรำวง ถ้าเราไม่มีบัญชีเป็นของตัวเองใช้บัญชีคนอื่นได้ครับได้ครับ ก็โอนบัญชีของคนอื่นได้สลิปมาก็ถ่ายรูปสลิป ส่งมาตามลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะ ใช้เฟซที่จะเข้ากลุ่มนะ ใช้เฟซที่จะเข้ากลุ่ม ส่งสลิปไปนะครับ แซวไปตามลม รอในกลุ่มแล้วรักนะขอบพระคุณครับสื่อได้จ้าผู้ใดพ่อ พอมีกำลังกับสื่อค่ะครับผมขอบคุณพี่น้ำครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อี พี สุดท้ายนะครับท่านจะได้ชมสองวันเลยก็คือยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้านี้เป็นตรีมลำวงยี่สิบหกนี้เป็นแอนอรดีแบบเต็มวงแล้วก็มี ใหม่พัชรีด้วยนะครับ มือนั่นละมือสียุ้มกัน ดีใจเด้แบบว่าไปล่ำบ้านใดแม่แม่พี่พี่ๆเพิ่นย่างเขามาทักเพิ่นบอกว่าติดตามตลอดซื้อกลุ่มปิดเหมาๆตลอดเด้อจังสิแหม เฮาก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผแน่เนาะคือหลายแม่นบ่ล่ะ รอบหนึ่งสี่ห้าพันคนหรือสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ยเฮ็ดแบบ ได้หลัก หกพัน เจ็ดพัน หมื่นคน สองหมื่นก็ยังมี คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับผม เด็กๆใกล้เปิดเทอมแล้วน้องกาฟิวน้องแพรวาเอ่อพ่อกับแม่เพิ่นสิรับอาสาส่งลูก รับส่งลูกเรียนครับเพราะว่างานช่วงนั้นก็อยู่ อยู่ที่อีสานนะครับอยู่บ่ไกล น้องส่วนน้องกาฟิวเนี่ยพ่อกับแม่ผมก็สิให้พ่อกับแม่เพิ่นรับส่งคือให้มาขึ้นเวทีทุกมื้อจนกว่าสิปิดวงพุ่นล่ะ นะครับ พี่สาก็จังค่อยว่ากันไหม เตรียมรับมือป่าไม้เด้อบอด อามเศร้าน้ำมึงอาบน้ำจักเที่ยบ่อาม อามเศร้าอดีตมือมีใจเกินร้อยน้ำบ่อาบนะครับบอนี่ บัดมือมีข้าเจ้าคืออันนั้นแท้ มือมีใจเกินร้อยน้ำบ่อาบ มืดดีครับแว่นตานี้แบบมืดกำลังพอดีเลย ถ้างั้นก็แสบตาแบบ คนเห็นงานกลางคืนเนาะแล้วก็อยู่กับแสงไฟ ตาผมเดี๋ยวนี้ซ่าใจเพราะอยากใส่แว่นตาดำขึ้นทั้งหันพอดี คนน่ะ ยี่สิบหกเอาแฝดไปด้วยครับผมเอาน้องพลอยน้องเพชรไปด้วย เราจะซื้อให้คนอื่นดูกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับ เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์ให้แล้วก็บอกชื่อเฟซคนที่จะเข้าดูมาว่าชื่อเฟซอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินส่งลิงก์ให้ครับ เอาทุกรอบจะลูกบอยครับผม อยากเห็นน้องแอนจ้าแอนอรดีอยู่เชียงรายครับผมผมอยู่ขอนแก่นครับ ขอตัวไปขายข้าว ป้าแดงข้าวมันไก่ขายอยู่ที่ไหนครับป้าแดง ป้าแดงขายข้าวมันไก่อยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้หรือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปแวะกินผมเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่ครับ แม่เกษราแสงแก้วโอนแม่จะโอนบัญชีหลานจ้าได้จ้าได้ครับแม่ แต่ว่าเสาร์นี่เป็นหิวบักคักเลยเด้พี่วิทย์ ผมอะ ไปกินบ้านเฮาหุ่นละ อันนี้สีบุญเรื่องบ่นี่ อ๋อในตัวอำเภอโนนสัง ทุกวันนี้ได้ใส่แว่นบูบ็อกแล้วอะไรแว่นบูบ็อก แว่นบูบ็อกเนี่ยง เจอกันบุญบั้งไฟ แก่ดำบอสอครับผม เหมารอแล้วเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ กดลิงกดลิงกดลิง แม่อยู่สุราษฎร์ไกลมากครับผมแม่ซื้อคุมผิดดูนะ เอฟ ซี กนวล พลังเงียบแว่นกันแสงเนี่ยครับรุ่นนี้พอดี พอดีเลยใครไปดู อยู่ ใครไปดูอยู่แต่ความสุขใจเกินร้อย ยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความสามัคคีกันในวงใช่ครับผม สวยมากเล่นที่ตะวันแดงเชียงใหม่ เอฟ ซี เยอะมากรักน้องถ่ายรูปกันขอบคุณครับ ขอบคุณที่รักและสนับสนุน วงหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์นะครับ ไปวัดไสบาท วันเดอจาครับผมอนุโมทนาบุญครับไอ้ส่งบุญมาเพื่อนเนี่ยเด้อครับเฮ็ดบุญเพื่อนเนี่ยผู้ใดมีโอกาสได้ไปใส่บาตรทำบุญ เดินทางปลอดภัยนะคะลูกแม่ไปทำงานแล้ว เดี๋ยวดูย้อนหลังค่ะครับผม ตัวจริงหล่อมากขอบคุณครับช่วงนี้ยิ้มบ่ออกด้วยครับโบท็อกตึง ตึงโบท็อก ฮะ สิตึงกว่านี้อีกติ นี่ไอสิยิ้มออกบ่เนาะป่านนี้ คนสิบ่ว่าหน้าบูดติ น้องแฝดเหมือนแรงดึงดูดที่ต้องเข้าไปดูเห็นคลิปผ่านฟีดต้องกดตลอดน่ารักมากขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเด้อเป็นไลฟ์ต่างแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นขมับเริ่มแบบ ตืดๆแล้ว เจอกันมื้อนี้วันพระโอ้สมพอละแม่ แอนอรดีโพสต์จบว่าซั่น เป็นหยังน้อทางนั้นเพิ่นมีปัญหาเรื่องงานทีมงาน กินเหล้าหรือจั่งใดบุแล้ว ประมาณนั้น นี่ล่ะคำว่าเป็นหัวหน้า ถูกเชิดเป็นหัวหน้า เขาว่า เจ้านาย ซึ่งจริงแล้วอยู่แก่ใจ แค่ผู้รับใช้ทุกเรื่องราว พักผ่อนครับมันเป็นอย่างนอนติพออยากนอนไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลยพักผ่อนครับขอบคุณพี่จอมครับ ฝากหอมแก้ม น้องพลอยน้องเพชรครับผมครับ ไปแล้วครับผมเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนเด้อพอไหวแล้ว เจอกันในกลุ่มปิดนะครับผู้ใดซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้เห็นเพราะว่า อ่ายี่สิบห้ายี่สิบหกนี่คุ้มได้เบิ่งฮอดสองมื้อจ่ายแค่ร้อยสี่สิบบาท แล้วก็ยี่สิบหกเนี่ยยี่สิบห้านี่เป็นใจเกินร้อยแบบเต็มเต็มมีแอนอรดีพร้อมในทีมลำวงยี่สิบหกนี่มีไมค์พัชรีเต็มวงแล้วครับ พร้อมกับแอนอรดีนะครับ บนเวทีหมอลำใจเกินร้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับผม